กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมซื้อโทรศัพท์มาใหม่ครับ เพราะโทรศัพท์อันเก่าเนี่ยมันแตกไปไงผมก็เลยดูเศร้าๆเลยอะไอชื่อว่าจอมครับ มันแตกไปไงผมก็เลยจะมาสอนวิธีการทำยังไง นี่ทุกคนเห็นอันนี้ไหม นี่แหละ อันนี้เห็นชื่อเลยคุณพิมพ์ชื่อเลยถ้าอยากวาดรูปตามผมอะ เสร็จแล้วใช่ไหมเข้าไปได้เลย เดี๋ยวผมจะสอนให้นะ พอเข้าปุ๊บอะมันต้องรอ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวต้องรอนานหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องใหม่ นี่ครับอย่าไปสนใจพวกนี้เลยก็เลยกดกากบาทไป กดกากบาทไป นี่ต้องรอ นี่เขา มันจะขึ้นหน้าปกนี้ใช่ไหม ถ้าไม่เห็นสีฟ้าผมก็กดแบบนี้ไปเลยไม่เป็นยาสนอะไร อันแรกอ่ะ อันที่มีสีวาดรูปอยู่ใช่ไหมอยู่เฉยๆอ่ะก็คือเราสามารถสร้างรูปภาพอะไรก็ได้แล้วอันที่สองอ่ะที่มันมี ที่ระบายสีแบบนั้นอ่ะ คือที่เราวาดระบายสีรูปเก่า ส่วนเนี้ยที่อันเนี้ย อันนี้ก็คือ ที่เราวาดรูปได้อะแล้วเราสะสมมาไว้ไง ใช่ ส่วนไอ้ที่มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมอธิบายอันนี้ก่อน ไออันเนี้ยก็คือถ้าเราเวลาวาดรูปเสร็จแล้วอ่ะมันจะเป็นวิดีโอการวาดเลย ผมกดไปละแต่มันทำไม่ได้อ่ะใช่ ก็เลยทำไม่ได้แล้ว ผมก็เลยเนี่ยผมก็เลยจะกด อันที่สี่นะเนี่ยอันที่สี่อ่ะโคตรดีครับ คุณต้องใช้เน็ตด้วยนะ ไม่งั้นไม่ได้ นี่ครับ ต้องรอนะครับ อันที่สี่ก็คือเกี่ยวกับ สามารถเอารูปอะไรก็ได้มาแคปใส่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  ใส่ได้เยอะ ประมาณพวกนี้ครับ รูปอนิเมะสวยๆหรือรูป อะไรก็ได้ตามใจนั่นแหละที่คุณต้องการอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเน็ตกาก เน็ตไม่ดี ผมต้องอันนี้ ก็น่าจะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละ ส่วนทุกคนเห็นอันนี้ไหมเดี๋ยวผมจะออกแป๊บนึง มันบอกว่าอันเนี้ย แล้วก็คืออะไรก็ไม่รู้ครับผมไม่รู้จักเลยเพราะผมไม่ได้กดเลยก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย